โอเคครับผมมีกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะผมก็วันนี้อยู่ในเกม zone4 เหมือนเดิมเช่นเคยนะผมวันนี้ก็ สิ้นสุดการรอคอยของทุกคนนะผมจะเอาอาชีพนินจามาเล่นห้องแดงให้ดูกันนะผมก็เป็นอาชีพที่ผมคิดว่าก็ป่วนพอสมควรนะครับคนอื่นจะมองว่ายังไงก็แล้วแต่แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันป่วนมากมันอาจจะไม่ได้โหดหวือหวาอะไรเหมือนเทเหมือนทับเหมือนมวยแต่ คือบอกตามตรงเลยอะนะคือว่าสายเนี้ยมันถ้าเอาไปเล่นจับอะแล้วทำของแรงๆอะผมว่าโหด นะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมี combo infinity ที่วนได้เหมือนเทเหมือนเออเหมือนเทเหมือนมวยเลยนะแต่ว่ามันค่อนข้างจะยากพอสมควรนะครับเพราะส่วนตัวผมเองก็ยังทำไม่คล่องด้วยนะผมยังไงก็ <coughs> ไปรอติดตามดูในคลิปแล้วกันนะผมก็ เป็นอาชีพหนึ่งที่น่าติดตามครับโอเค แต่ก่อนอื่นครับกดไลค์ก่อนครับกดติดตามด้วยครับผมกดกระดิ่งยิ่งดีครับถ้ากดกันแล้วไปรับชมกันเลยครับ โอ เคครับมา เราอยู่ทีมสีน้ำเงินครับ เจอกับซูโม่จูโดสองคนนะครับผมซูโม่คนนี้เล่นเป็นนะเมื่อกี้ผมเจอเขาไปตาหนึ่งแล้ว เอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ มาเราดูกันว่า นินจาจะสู้ซูโม่ได้ไหม จับไปครับ เราจะไม่ได้มุม combo ฮะจับอีกรอบหนึ่ง เรียบร้อยครับ มันก็ต้องเล่นเคาะๆเอาหน่อยเพราะว่า skill มันเบานะก็ต้องใช้จับผสมเอาถามว่า combo อย่างเดียวหวังผลได้ไหมผมว่ายาก combo มันทำยากครับ แต่ก็ ไม่ได้ยากเกินไปหรอกไม่ได้เกินความสามารถของคนเราหรอก แต่ถ้าให้แนะนำนะถ้าอยากเล่นสายนี้จริงๆทำของดีกว่าครับ ถอดของมัน ยากมากอะ โอเคฮะ ก็ถือว่าได้อยู่นะ แต่มันไม่ค่อยมีคนเวลสูงๆมาเล่นกับเราอ่ะ อันนี้มัน เป็นพวกคน พวกตัวไก่ที่เขาสร้างมาเล่นนะครับ คนเล่นอ่ะเป็นนะ แต่มันแค่เป็นไอดีไก่เฉยๆพวกเนี้ย จับไป เอ้า ยืนเฉยทำไมวะเนี่ย โอเค ได้อยู่ แต่ว่ามัน3คนอะ มันต้องเล่น4-4มันถึงจะมัน <laughs> มันไม่มีคนเล่นแล้วครับ ทำไงดี ต้องรอไปก่อนนะครับ โอเคครับผม ตาต่อไปเราก็ได้เริ่มขึ้นแล้วครับผม เราอยู่ทีมสีน้ำเงินครับ เราได้ลงก่อนไหม โอเค เรารอไป ผมกดไม่เคยได้เล่นก่อนเลยอะ ไม่เป็นไร เรารอดูทีมเราเล่นดีกว่า ว่าทีมเรามันไหวไหมนะครับ แต่มวยเหมือนเป็นวะ เอาเว้ย มวยไทยโหดเว้ย หลุด น่าจะโหดอยู่ครับ มวยไทยแล้วก็ต้อง รอดูครับ สเต็ปนี้เห็นก็รู้แล้ว พลาดแล้วครับ นี่ไงโดนทับไปชุดหนึ่ง เจ็บผมบอกเลยชุดเนี้ย อย่างน้อยเราขอเล่นให้ได้เล่นได้ด้วยกันสัก3คนก็ยังดีฮะ เพราะผมคิดว่าผมน่าจะเก็บ4ไม่ได้หรอก ดูจากทรงแล้ว skill ผมมันเบาเกินไป เอาเว้ย เรียบร้อยครับ มวยก็ชนะไป เราขอลงเถอะ พระเจ้าโปรด โอเค เราได้ลงครับ สวยงาม motherfucker มา เอ้า อยู่ทำไมวะ ไม่เป็นไรฮะ เราแก้เกมได้ จับไป โอเคฮะเรียบร้อย ก็ถือว่า ดีอยู่นะแล้วผมนินจาเนี่ย <laughs> แต่เอาไว้เคาะถือไอ้เคาะถือว่าดีแต่ว่า skill อื่นเนี่ยมันเบาไปครับ ไม่ใช่ skill อื่นหรอก skill ทุก skill ของมันอะมันเบาเกินไปมันควรจะแรงกว่านี้ แล้วมันโดนเคาน์เตอร์ง่ายเกินไปด้วย จากที่ผมเล่นมานะ ไม่ได้มุม combo ดีๆสักทีครับ โดนหลบอีกแล้วเห็นปะมันหลบง่ายครับแต่ว่ามันเร็วมันเร็วแล้วมันก็ไกลครับ นี่คือข้อดีของมันครับ ปรับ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  เนี่ยไกลไหม พอๆกันกับหลังดีครับเลยนะเผลอๆไกลกว่าอีกครับ ถ้าเล่นอย่างเงี้ยเล่นจับๆอะพอเล่นได้นะ แต่ถ้าจะ combo เนี่ยมันก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามันต้องได้มุมดีๆอะซึ่ง มันหามุมยากอะครับ มันไม่ได้ปรับทิศได้เหมือนฮับอะฮับมันตบแล้วมันปรับทิศได้อันนี้มันปรับไม่ได้ จับไปเรียบร้อยครับตายไหมยังไม่ตาย โอเคเนี่ยมันทีเผลอไง skill นินจามันไกลมาก เดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบเน้น combo ดูบ้างครับ มีจับผสมมันก็ได้แต่ว่ามัน ไม่เหมือน combo อะคือมันไม่ได้โป้งเดียวไง แต่ combo นินจาตอนนี้ผมก็ยังทำไม่ค่อยคล่องฮะ ก็ต้องใช้เวลาในการทำให้ตัวเองมีความชำนาญนะครับผม เนี่ยมันหลุดง่ายมากเลย โอเคฮะ ปับ ปับ W ผมเฉย จับ เรียบร้อย พยายามจะ combo นะแต่ว่ามันไม่ค่อยได้มุมอ่ะ ผมคิดว่านะนินจาเนี่ยถ้าเกิดว่าเอาไปทำของเล่นเล่นจับอ่ะน่าจะโหดโอ้ยนี่ใส่ของมาปะเนี่ย ขอจังวะเนี่ย โอ้ไม่ได้ถอดของมาด้วยครับ เคาะไปเร็วยาว ของไม่ถอดไอเย็ดเค เดี๋ยวผมลองหามุม combo ดีๆทำ combo ให้ดูดีกว่าครับไหนๆเราก็มีกระสอบทรายแล้ว โอเคฮะ เนี่ยฮะมันวนได้นะนินจาแต่ว่ามันยากมากนะผมมันยากมากบอกเลยว่ายากมาก ไม่สุดจริงทำไม่ได้ครับผมยังทำไม่ได้เลยครับ ดูนะ ให้ดูอีกทีนึง โอ้ยากมากครับจริง ยอมรับว่ายากมากยอมรับว่าทำไม่ได้ด้วย ไม่ใช่ยังทำไม่ได้ยังไม่คล่องฮะ ดูดิความยากของมันอะกะ delay มันต้องกะ delay แบบเป๊ะมากครับลองเอาไปทำดูแล้วจะรู้ฮะ ผมทำได้สูงสุดประมาณ53 ครั้งอะครับ ก็ทำจนตายอะแต่ว่าครั้งนั้นรู้สึกฟุกไงไม่ได้อัดคลิปไว้ด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรฮะถือว่า ได้ทำให้ดูแล้วว่ามันวนได้นะครับ ที่เหลือก็ถ้าใครอยากลองทำก็เอาไปยกใช้กันเองนะครับ โอเคครับ กินข้าวอยู่ <laughs> ก็คือ มาตาท้ายแล้วครับตอนนี้ครับ เป็นไง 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 เจอดีจ้าพี่ไปครับ อันแน่ เป็นยังไงเราพนม เนี่ย จับไป โอ้โห แม่งไม่ทันครับ โดนสวนมาด้วยดีดีครับ พลาดเยอะมาก จับไปเรียบร้อย โอเคครับ ถือว่าเราทำได้ดีแล้ว อีกคนนึง เอาสัก3คนอะ ไม่น่าจะเก็บ4ไว้หรอก เล่นจับเนี่ยดีกว่านะผมว่าเนี่ย เพราะนินจามันเข้าทำแล้วจับได้เลยเห็นป่ะ แต่ถ้าใคร combo เก่งเนี่ยก็ combo เอาก็ได้แต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่า combo น่าจะดีกว่านะถ้า combo แล้วมันไม่หลุดอะแต่ผมตอนนี้ยังไม่คล่องไง ก็ต้อง ขอเวลาฝึกอีกสักแป๊บหนึ่งครับ แล้วช่วงนี้ยังห่างจากเกมด้วยก็เลยแบบไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ เดี๋ยวพยายามทำ combo ให้ดูแล้วกันนะถ้ามีโอกาสอ่ะ อ้าวกดผิดครับจะกดดีๆแม่งจะกดเลยไปหน่อย ยังไง เนี่ยมันหลุดง่ายอ่ะ อีกทีหนึ่ง โอ้ยเท่เอาว่ะทำจนตายได้เว้ย มวยคนหนึ่งครับเฮ้ยเราจะเก็บสี่เลยเนี่ยเฮ้ยมันจะ โหดไปไหนวะนินจาฮัลโหล โหมันเองนี่ นอกจากเท่แล้วยังโหดอีกต่างหาก ปับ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 ยังไงล่ะทีเผลอ ทีเผลอครับทีเผลอ จับโอ้ยเคาน์เตอร์ได้วะอ้วน อ้วนพลิ้ว เอ้าไม่ติดแล้วเนี่ย ที่จริงมันต่อได้นะแต่น่าจะไม่ได้มุมมั้ง หัวเคาน์เตอร์เก่งอ่ะ เดี๋ยวต้องใจเย็นๆ อ้าวพลาดแล้วดิ จับนี่ไง เรียบร้อยครับ โอเคก็ถือว่า <laughs> mission plus นะครับผมสำหรับนินจาเราก็รอคอยกันมานานแสนนานนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาเล่นให้ดูแล้วครับ ไงก็ <coughs> ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมกดติดตามด้วยครับ กดกระดิ่งก็ดีครับ โอเค ก็เป็นสายหนึ่งที่เล่นยากนะผม แต่ก็มีความโหดซ่อนอยู่ฮันแน่ฮันแน่พระเจ้า มึงก็เหมือนจะเก่งไงไอ้ซาไม่ได้เก่งเลยหรอกไอ้เหี้ยแม่งแค่ฟุกเฉยๆถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็ต้องให้ skill มันแรงกว่านี้หน่อยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องวนให้คล่องครับผม ตอนนี้ผมก็ยังวนไม่ค่อยคล่องนะ สถิติที่ทำได้เยอะที่สุดก็คือ 52 นะ ประมาณนี้แหละ 50 กว่าแต่ประมาณ 52 53 อะไรประมาณนี้ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้ว ตอนนั้นมันนานมากแล้ว นะผม โอเค ยังไงก็ ถ้าใครอยากลองไปทำตามก็ได้นะผมไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์อะไรครับ ส่วนเรื่องไอ้คลิปสอนมวยเนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีคนที่แบบมาคอยยืนเป็นกระสอบให้อธิบายนะผมก็เลยแบบต้องเลื่อนไปก่อนนะครับ ยังไงก็ยังไม่ลืมนะ โอเค ยังไงก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนเลยที่ยังติดตาม รับชมคลิปจนจบ โอ้ยสะอึกสะอึกอะไรวะเนี่ย โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ see you.